ควายดอนพี่น้อง ควายดอนพันมันบานสูงร้อยเศร้าบ่นี่
ครับประมาณ
เนาะฮอดร้อยเศร้าอยู่ ดอนลูกดำ นี่พี่น้อง ดำลูกดอนดอนลูกดำเท่าไหร่ราคาเพิ่น หมื่นสี่พันห้าร้อยพี่น้องนี่ ได้สองตัวเพิ่นนะ แม่ลูก ราคาต่อรองเลยเนาะ ควายดอนห้องห่างล้านเบอร์ติดต่อเขาเบอร์ใดล่ะ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งแปด
แล้วก็
สองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปด
หกศูนย์ห้าสองครับ
หกศูนย์ห้าสองพี่น้องหมื่นสี่พัน ห้าร้อย แม่ดอนลูกหางดอก พี่น้องเบิ่งเอา ราคาเพิ่นว่าต่อได้คุยได้ผู้ใดสนใจจะโทรเข้ามา หมื่นสี่พันกับห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกโคมสามบ่
บ่ครับขายแล้วตัวนั้น
โอ้ขายแล้วเหลือแม่ลูกเลยเนาะ
เหลือแม่ลูกเนี่ยเอาสิบแปดครับเนี่ย
หมื่นหมื่นแปดพัน
ครับผม
นี่พี่น้อง ลูกแม่บ่ล่ะ เฟื่องเฟื่อง ลูกแม่บ่
ลูกแม่เบิร์ด
โอ้ลูกแม่เบิดเดี๋ยวตะพูบ่
ครับผม
โอ้เท่าไหร่ราคาสิบแปด
สิบแปดครับ
หมื่นแปดพันพี่น้องแม่กับลูก
ไว้ลูกสองตัวนี่แหละครับ
โอ้ยลูกสอง นี่พี่น้อง เป็นว่าลูกสองมาสิ ราคาหมื่นแปดราคาต่อได้เนาะต่อรองเลยของ หอยเฟื่องหางเฟื่องพี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจควายพี่น้อง อาโทรมาโทรมาสอบถามมึงเอาพี่น้อง
ราคาถูก
ควายงามแต่ว่าราคาถูกเนาะ
ครับผม
โอ้ เป็นเป็นควายฝรั่งเนาะ
ครับเป็นควายฝรั่ง
สายต่าง
ของแปลกมาโซ่ซื้อนี่แหละครับมื้อนี้
ของแปลกเจ้าบ้านละซับนี่
ที่เบ็ดหาร้อยครับ
หมื่นกับพันหนึ่งกับห้าร้อยเนาะ หมื่นพันห้าร้อย เฮ็ดพอพันได้เนาะ
ได้ครับ
มันมันสายแปลกด้วยนี่ ใส่ละควายงามเฮา
พี่ครับควายงาม
โอ้อันนี้สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อแม่นี่
ตัวนี้สิบเอ็ดหาร้อยครับนี่
สิบเอ็ดห้าร้อยอันนี้ควายงามแม่ควายแม่เนาะ
อันนี้สิบเก้าหาร้อย
บ่ฮอดสองหมื่น
บ่ฮอดสองหมื่น
แม่เด้อผู้แล้วนี่
ตัวแม่ครับตัวแม่
ตัวแม่ย่างดีดิ
ครับ
สูงเท่าใดฮะ
สูงกว่าที่ร้อยสามสิบถอยจักหน่อยนี่ละ
เป็นว่าร้อยสามสิบ นี่พี่น้อง ควายงามอยู่ดิ
เบียร์ไปเพิ่นเพิ่งลูก
เนาะ สิบเท่าใดก็
สิบเก้าหาร้อยครับนี่
สิบเก้าห้าร้อยบ่ฮอดสองหมื่น นี่พี่น้อง ราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
ต่อรอง
ห้าสิบโลส่งฟรี
เพิ่นว่าห้าสิบโลนี่ส่งฟรีแล้วพี่น้องเด้อ
ครับ
ของห้อยโลดลงเย็นเนาะเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดสองหนึ่งพี่น้อง
ตัวนั้นที่เบียร์หาร้อยกับต่อได้นะครับเด้อ
ตัวนี้เพิ่นว่า
ขายหมื่นหนึ่งก็ไปตั้งละ
เพิ่นว่ากันนี่ก็ต่อได้คือกันพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้องส่วน ไปมาจากตัวละมื้อนี่
นี่ครับ
โอ้อันนี้แม่ลูกเนาะ
ครับ
แม่ลูก
อันนั้นกับแม่ลูก
โอ้แม่ลูกบ่นั่น
ครับ
ลูกคือใหญ่แท้
ลูกใหญ่
โอ้ลูกแม่ใหญ่ตัว ตัวนี้ลูกจักตัวเหรอฮะ
ลูกสองโตแล้วครับ
โอ้ลูก
ตัวสามในท้องครับ
ตัวสามในท้องในท้อง
สมหลอดครับ
ท้องก็มีอีกล่ะ
ครับ
โอ้หลายไปเลยราคาเพิ่น
เศร้าหกห้าร้อย
นี่พี่น้องสองหมื่นหกพันห้าร้อย
ลูก
ซื้อสองได้สาม ตัวนอกนี่ลูกเก้าเจริญเนาะ
ครับ
แม่นี่สูงร้อยสามสิบห้าพอบ่
ร้อยสามสิบแปดสิเลย
โอ้สามแปดบ่เพิ่นว่าแม่สามแปดราคาอยู่ที่เศร้าเศร้ายังเกาะ
เศร้าหกห้าร้อยครับ
โอ้เศร้าหกห้าร้อยราคาห้องเนาะ
ครับ
ต่อรองต่อรองเอาอันนี้โคมหนึ่งอันนี้แม่ลูกคือกัน
แม่ลูกคือกัน
ปาดลูกว่ามันใหญ่เท่าบาทนี่ พูดอ่ะ ลูกแรกมันบ่นี่
ครับ
พวกนี้พี่น้อง
ของในท้องนะครับ
ลูกตัวที่สองในท้อง ลูกมันใหญ่แท้ ปาดแม่มันนี่สูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยสาม
ร้อยสามสิบสามเนาะ โอ้แม่นี่ม่านไหมล่ะ โอ้แม่ม่านไปล่ะพี่น้องพูดอ่ะ
หกหมื่นห้าคู่นี่ครับ
โอ้สองตัวนี่แม่ลูกนี่
ครับ
แม่กับลูกได้พี่น้องหกหมื่นห้าเพิ่นว่า บักลูกก็จะเป็นบ้าวแล้ว อืมหกหมื่นห้า
สองปีกว่า
ลูกเลยสองปีละ ราคานี่ต่อได้เนาะ ของพอส่วนห้อยส่วน เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สองแปดศูนย์
สองแปดศูนย์
เจ็ดแปดหกเก้า
เจ็ดแปดหกเก้าพี่น้องผู้ใดสนใจแม่ใดก็โทรมาเลยพี่น้องโทรมาเลือกเอา ต่อรองได้ราคาช่วงนี้ราคาบ่แพงพี่น้องเขาซื้อเลี้ยงอยู่เป็นแม่ลูกบ่ห่างควัน
ครับแม่ลูกครับ
โอ้โอ้ลูกนี่สูงแม่นี่สูงเลยเนาะ
แม่สูงเลยสี่สิบ
ทั้งไผล่ะ
โอ้ร้อยสี่สิบ
ของห่างแพงจริง เพิ่นว่าร้อยสี่ได้แม่มันพี่น้อง เนาะฮอดเนาะ อันบ่ฮอดเขาบีบหำได้นี่
บ่ฮอดมาทับหำเลย
ร้อยแพงว่าถ้าบ่ฮอด ร้อยสี่สิบทับหำเลยว่าซั่น ลูกตัวเถิก ลูกผู้ลูกเถิกเด้อพี่น้องเด้อลูกแรกเนาะ
ลูกแรก
เป็นลูกแรกพี่น้องแม่เพิ่นว่าสูงร้อยสี่พุ่นนี่ เพิ่นว่าเพิ่นวัดไว้แล้วเพิ่นว่าเนาะ นี่พี่น้องราคาเด้อบาทนี่
ค่าเศร้าหก
เศร้าหกพี่น้อง
ได้
สองหมื่นหกนี่ยังต่อได้อีกอยู่ เพิ่นว่าเศร้าหก แม่ลูกเพิ่นว่ายังต่อรองได้อีกราคานี่ ส่งบ่ล่ะ
ราคานี่มามาเอาอยู่ตลาด
โอ้เพิ่นว่าราคานี่มาเอาอยู่ตลาดกับอยู่เฮือนเนาะ มาเอาเองบ่ได้ส่ง ของพอแผงพี่น้องมาจะโคมแล้วมื้อนี่
มาโคมเดียว
ของพอแผงเด้อพี่น้องเด้อ
จำดีพ่อไอ้ข้วยก็เลย
โอ้ไปยามรีพ่อควายแล้วได้มากว่า เอาเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
ศูนย์สองศูนย์สี่
หมายเลขสี่เด้อพี่น้อง
ห้อยหมายเลขสี่เด้อพี่น้องเด้อห้อยแผงควายงามนี่ควายเลี้ยง เมื่อกี้นี่ถ้าเบิ่งอยู่หาบ่เห็นเจ้าของเบิ่งเห็นแล้วบัดนี้เป็นแม่สาว
ท้องครับ
โอ้ท้องล่ะ
ท้องแล้วครับ
เพิ่นว่าม่านในหาเดือนสมยังไง
สมมันพอพันธุ์เหมือนผ้ายาของเบิ่มครับ
โอ้เพิ่นว่าสมพอพันธุ์แต่ว่าหันเป็นทายาทเบิ่ม สมเรียบร้อยผ่านแล้วเนาะ ตัวท้องมาไปนี่ ความสูงสูงเท่าไหร่
ว่าบ่ได้วัดเลยมันสิบ่ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามพี่น้องเนาะ
โอ้ร้อยสามขึ้น
ร้อยสามขึ้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อราคาเท่าไหร่
เท่าเก้าครับ
เศร้าเก้าสองหมื่นเก้าพันพี่น้องราคาเพิ่นเพิ่นว่าม่านน่ะดิม่านม่านแล้ว นี่เศร้าเก้า ราคาราคาต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ ของห้อยเหมาห่างเหมาเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่ศูนย์
แปดสี่ศูนย์
เจ็ดศูนย์ห้าห้า
เจ็ดศูนย์ห้าห้าพี่น้องผู้ใดสนใจแล้วโทรมา
ครับเราบอกมันเสื่องหรอบอก
แม่ลูกนี่จักบาทเหรอ แม่ลูกนี่เศร้าเจ็ด นี่นี่ลูกเพิ่นลูกแม่บ่ล่ะ
แม่ลูกแม่
โอ้ลูกแม่อย่างดีตัวนี้แม่ แม่นี่สูงร้อยเศร้าห้าหรือสามสิบ
สูงร้อยสาม
ร้อยสามบ่
สูงตัวอื่นจริงหน่อย
เพิ่นว่าสูงร้อยสามว่าซั่นลูกแรกบ่ลูกสอง
ลูกลูกสอง
ลูกตัวที่สองนี่เนาะ แม่สมอีกแล้วไปแล้วนี่
บ่รู้ครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นว่าบ่รู้เด้อแม่มีปาตีท้องว่างไว้ เพิ่นว่าควายลูกสองลูกแม่อย่างดี ราคาเศร้าเจ็ด สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ด
ราคาห้องซื้อๆเนาะ เพิ่นว่าห้องซื้อๆเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ส่ง
เพิ่นว่าราคานี่บ่ได้ส่งเพราะว่าห้องเศร้าเจ็ดหนึ่ง
ห้องลุกแล้ว
แต่ว่าหันสิต่อได้อีกอยู่
ไปลุก
ต่อได้อีกอยู่มันบ่
ได้ต่อได้อยู่ดอก
ต่อหลักพันสองพันพุ่นเนาะ เบอร์ติดต่อเบอร์ได้ละบัดนี้
ติดต่ออยู่
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสาม
แปดเจ็ดหนึ่งห้า
แปดเจ็ดหนึ่งห้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ควายผู้ใดสนใจจะได้ควายก็ โทรมาพี่น้อง โทรมาสอบถามมาต่อรองเอา ได้นี่ จักบาท โอ้ม่านหมื่นหกเอาขาทกบ่
ขาทกทั้งสองขาไปแล้ว
โอ้ขาทกแล้วพี่น้อง
ตอนซื้อบ่เห็นกระสร้างหัวมัน
ตอนซื้อบ่เห็นขาทก
แม่นซื้อราคาเนื้อ
โอ้เพิ่นซื้อราคาเนื้อเพิ่นว่า มันม่านแล้วหมื่นราคาหมื่นหก ห้าร้อยแต่ว่าขามันทกเด้อมันบ่ ขาทกทั้งสองขาทกเด้
แม่บ่ได้ต่อย
เด้ เฮ้ยไป ไป นั่นน่ะขามันทกพี่น้องไป นั่นน่ะเห็นเบิ่งขามันทก สิบหกขาร้อยอันแม่ลูกนี่เด้บัดนี้ สามตัวนี่บ่
ว่าสองตัวไอ้สามตัวที่ตำรวจจับไป
โอ้ นี่นี่ โอ้แม่ก็ลูกเลยสองตัวนี่สิบหก เออสิบหกห้าร้อยนี่พี่น้องแม่ลูกนี่สิบหกห้าร้อย อันบักดากแหลมนี่เด้บัดนี่ บักนาแหลมดากแหลมนี่ หมื่นหนึ่งบ่
หกหมื่น
ฮะ
หกพัน
หกพันหกพันหกพันพี่น้อง บักแหลมแหลมนี่หกพันตัวนี้สิบหกห้าร้อย ตัวนี้ก็สิบหกห้าร้อยคือกันแต่ว่าตัวนี้ขาทก แต่วันมั่น
มันเนี่ยมันบ่ตก
อ่าเนื้อบ่ทกคนว่าของพ่อใหญ่เตี้ยเบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์แปดเจ็ด
สองสองแปด
สองสองแปด
หนึ่งศูนย์สามเจ็ด
หนึ่งศูนย์สามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกแรกนะแม่น่ะมันเที่ยง
อ่า ผู้ใดสนใจควายพี่น้อง โทรมาเลยพี่น้อง
ว่าแม่นั่นห้องแปด
เพิ่นห้องไว้สิบเจ็ดห้าร้อยนี่บ่ เขาเอิ้นเขายังแบบนี้ เขากรอบเนาะ อีเขากรอบ ลูกจักโตล่ะ
ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียวนี่เนาะ ลูกแม่บ่ โอ้ยแต่งัวลูกเถอะควายลูกเถอะพี่น้อง เท่าใดราคาเพิ่น
สิบเจ็ดหาร้อยไม่ห้องไว้
ห้องไว้สิบเจ็ดห้าร้อยบัดขายบ่ฮอดหรอกเนาะ
บอบอบอบ
เพิ่นว่าบ่ฮอดสิบเจ็ดเด้อย่ามขายพี่น้องส่งบ่ล่ะนี่
ส่ง
ส่งเนาะของพ่อยังฮึ
ก็หยดก็หยด
ของพ่อยศเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สองสาม
สี่สองสาม
แปดหกห้าสอง
แปดหกห้าสองพี่น้อง สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
ราคาห้องไว้ซื่อๆบัดขายแต่บ่ฮอด นี่พี่น้องควายควายควาย ผู้ใดสนใจจะโทรมาพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นไปส่งให้บอกให้บอกให้ถอยก็ถอย
อ่าเอายืน
บอกเดินหน้าหางคือหางหางคือดกดี
ละไปเบิ่ง
เนาะ เบิ่งหางมันพี่น้องหางดกดกไหม
เบิ่งเลยครับนี่
โอ้จัดระเบียบได้อย่างดี
จัดระเบียบได้อย่างดีเลยครับกล้วยแม่นี่
ลูกมันบ้านนี่เนาะ
ว่าดูผสมอยู่ครับแต่ว่าลูกรถอย่างเดียวเลย
โอ้แข้งขาก็ดี
ว้ายมาต้องคว้าครับประกันขาถอน
แม่นะ สมเราไปนี่
บ่รู้นะครับเด้อนี่เนาะ
เนาะ เท่าใด
หัวน้องแดงตายเอาที่รถไปครับ
เท่าใดราคามัน
เปิดไปสิบเก้าห้าร้อยครับนี่
เพิ่นว่าสิบเก้าห้าร้อยพี่น้อง
ยิง เด็ก
ราคาต่อรองได้
ไปคันนี้ เออ
เพิ่นพี่น้องจัดระเบียบได้เพิ่นว่า ราคาต่อรองเลยเนาะของห้อยโลดเนาะเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดสองหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาเด้อพี่น้องเด้อค่อย
ครับ
เจ้าของเพิ่นอยู่ไสล่ะ ค่อยถึกใหญ่ไผล่ะนี่ ของเฮาบ่ โอ้ ขายแล้ว โอ้เพิ่นขายแล้วพี่น้องเพิ่นขายแล้ว เพิ่นขายแล้วสามหมื่นฮอดบ่ เพิ่นขายแล้วบ่เถิกนี่พี่น้อง